วันนี้เรากลับมาอยู่กับอีกหนึ่งลำนะครับ กับ Hyundai H1 อันนี้ก็จะเป็นลูกค้าประจำที่นำมาติดตั้งกับเรานะครับ สำหรับคันนี้ก็เป็นการติดตั้ง ช่วงล่างถุงลม ก็ใส่เฉพาะแค่คู่หลังนะครับสำหรับการบรรทุก เราจะไม่ได้ถอดสปริงออกนะครับ จะเป็นการเสริมถุงลมเข้าไป อยู่กับสปริง อันนี้เรากำลังทดสอบว่าควรจะใส่ถุงไซส์ไหนดี ก็น่าจะเป็น 2M 2S ผมกลัวว่ามันจะเล็กไป เดี๋ยวลองวัดดูอีกที เราต้องลองยกขึ้นแม่แรงว่า เวลาถุงมันบี้แล้ว มันออกข้างเยอะแค่ไหน ส่วนระบบก็จะเป็นระบบ4วาล์ว ถังเหล็กเป็นถังเหล็กที่มีขนาดไซส์เล็ก แล้วก็ปั๊มเล็กนะครับ แต่เป็น4วาล์ว ก็จะมีรีโมทกดนอกรถ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นฐานรองถุงลมด้านบนนะครับ ซึ่งเราต้องทำให้มันเตี้ย แล้วก็สามารถที่จะใส่น็อตได้ ไม่ยาก เกินไป เพื่อทำงาน ได้ ง่ายขึ้น ก็เหลือทำด้านล่าง อันนี้จะเป็นด้านบนนะครับ ซ้ายขวาเรียบร้อย เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะเป็นการ เดินระบบ ใส่ในคันนี้นะครับ H1 ระบบของเราก็น่าจะอยู่ที่ ต้องซ่อนไว้ด้านใต้ คิดว่าน่าจะเอาไว้ด้านใต้ครับ ถังปั๊ม เดี๋ยวส่วนวาล์วเนี่ยต้องดูว่าด้านบนมันมีที่ไว้ไหม ตามซอก ตรงนี้เราจะไม่ได้ถอดสปริงนะครับ เราจะวาง ถุงไว้บริเวณนี้ ทำตัวยึดบนล่าง ลูกค้าไม่ได้เน้นเตี้ยนะครับ เน้นบรรทุก เดินระบบสายนะครับ อันนี้เราต้องถอดไฟท้ายออก เดี๋ยวเราจะเอาชุดรีโมทเนี่ยมาไว้ตรงนี้ กล่องชุดรีโมท ซ่อนไว้ด้านบน กันโดนน้ำใต้ท้องรถนะครับ เพราะว่าระบบทุกอย่างจะอยู่ใต้ท้องรถหมดเลย เราจะไว้ใต้ท้องรถหมดเลย อันนี้เราจะเดินสายลมสายไฟไว้เรียบร้อยแล้ว เหลือใส่ระบบเข้าไป อันนี้จะเป็นชุดฐานบนล่างนะครับ ที่เสริมเข้าไปอยู่ คู่กับสปริง เพื่อให้ทำงานร่วมกัน เพราะว่าคันนี้ใช้แค่บรรทุก ไม่ได้เน้นเตี้ยนะครับ เสริมเข้าไปให้มีความหนืดขึ้น ส่วนนี้ก็จะเป็นเกจดิจิตอล2ช่องนะครับ เราเดินสายไว้เรียบร้อยแล้ว งานทุกอย่างเราไม่ได้หมกนะครับ นี่คือเราถ่ายให้ดูหมด อันนี้จะเป็นชุดสวิตช์ปิดเปิดควบคุมทั้งหมด ก็จะมีแค่ปุ่มนี้นะครับ จะไม่ต่อรวมกับชุดไฟในรถนะครับของเรา ระบบของเราจะไม่เคยต่อกับ รถเลย จะแยกออกมาต่างหากไปอยู่แบตหน้ารถ สายไฟจะอยู่แบตหน้ารถอย่างเดียวนะครับ สายไฟเราไม่ได้ใช้เส้นใหญ่อะไรมากก็ 2.5 อันนี้ก็จะเป็นชุดฟิวส์นะครับ ชุดเดียว คือถ้าต่อเป็นถ้าเข้าใจเรื่องระบบไฟ ไม่จำเป็นต้องใช้สายใหญ่นะครับ แต่ถ้าใช้สายโคตรใหญ่แต่ว่าต่อไม่เป็น ไม่ดีหรือว่ามันไหม้หรืออะไรเงี้ย มันก็ ไม่มีผลครับ ของเราใช้สายเล็กหมด แต่ว่าให้มัน balance กับปั๊มลมแค่นั้นเอง ไม่ใช่ว่าเล็กจน เจอกระแสไฟมากๆร้อน เราก็จะมี เคล็ดลับของเราในการต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดระบบ ของเรานะครับ อันนี้คือ ชุดวาล์วบล็อกมินิ แบบ4วาล์วนะครับ อันนี้ก็คือปั๊ม แรงดัน 200 เป็นปั๊มเล็ก อันนี้ก็คือถังเหล็ก ไซส์ S นะครับ ถังเล็กเหมือนกัน เป็นชุดระบบ ส่วนถุงลมเราตะกี้เราทำการติดตั้งเข้าไปแล้ว ชุดถุงลมใส่ใน Hyundai H1 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกจดิจิตอล2ช่องนะครับ ชุดรีโมท กล่องเราซ่อนไว้ในนี้ ที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นชุดปั๊ม ชุดถัง ชุดวาล์วทั้งหมดนะครับ ที่เราซ่อนอยู่ไว้ ใต้ท้องรถ งานอาจจะไม่ได้สวยมาก ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ Hyundai H1 คันนี้ เป็นการติดตั้งชุดถุงลมเฉพาะคู่หลังนะครับ เสริมเข้าไปกับสปริง ให้ใช้งานร่วมกัน